Are you ready? วันนี้เจ้าเด็กพร้อมไปเที่ยวสุดๆเลยค่ะ ก่อนกังวลมากพาลูกไปเที่ยวแต่ละทีก็คือเบาะเลอะเป็นคราบเต็มไปหมด แต่เดี๋ยวนี้บ้านเราพก
หมด
SMASH ไว้หลังรถแล้วค่ะรองสัตว์เลี้ยงของรถยนต์พอจะใช้ทีนึงก็สะดวกสุดๆเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ
ค่ะ สุด
จัดเก็บแล้วก็พกพาง่ายมากๆตั้งง่ายมากๆ
ติด
ผู้หญิงตัวคนเดียวก็ทำได้นะคะจะเป็นผ้าทอติดกันมาเลยหนึ่งผืนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแผ่นรองมาให้สามแผ่น อันนี้คือแข็งแรงรับน้ำหนักน้องหมาได้ดีมากๆแค่ใส่แผ่นรองเตรียมเอาไว้แล้วก็เตรียมติดตั้งได้เลยค่ะนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเราก็พร้อมประกอบหลังรถได้เลย
เรา ค่ะ
ตัวล็อกของเขาจะแน่นหนามากๆ
ค่ะ
อันนี้ก็มายึดติดกับเบาะทั้งสี่อันนะคะ ก็มีตรงตีนตุ๊กแกสำหรับเข็มขัดนิรภัยด้วยบอกเลยว่าลูกๆเราดื้อแค่ไหนนะก็เอาอยู่แน่นอนไม่มีเคลื่อนค่ะ
ค่ะ ด้วย
เพราะว่าเขามีล็อกไว้ทุกจุดแบบนี้เลยช่องใส่อาหารขนมแล้วก็ของใช้ลูกๆเนี่ยก็มีครบเลยค่ะตอนนี้
ช่ ค่ะ
SMASH กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ครอบครัวเราขาดไม่ได้แล้วค่ะชายก็อารมณ์ดีดีเพราะว่ามีพื้นที่ให้เขาได้อย่างเต็มที่สำคัญมีตะข่ายแบบนี้นะคะ
ค่ะ ที่
ให้เราได้เจอหน้ากันตลอดด้วยบอกเลยว่าตั้งแต่มี
ด้วย
SMASH แผ่นรองสัตว์เลี้ยงในรถยนต์ทำให้ครอบครัวเรา happy สุดๆไปเลยค่ะ